ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อองค์พระบิดาท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านจึงได้เมตตาชี้ทางสว่างผ่านมาให้แก่เราทั้งหลายดังนี้ว่าพญาธรรมิกราชเอ๋ย เจ้าจงฟังไว้ดูไว้ให้เข้าใจ เพื่อนำไปเผยแผ่ แก่ มนุษย์ และสัตว์โลกทั้งหลาย เพื่อให้เขาเหล่านั้น ได้เข้าใจถึง การทำมาหากิน การทำมาหากิน ของมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายนั้นเป็นสิ่งที่ ทุกคน ที่ยังอยู่ในทางโลก ที่ยังดำรงชีวิตอยู่ นั้นต้องมีในทุกๆวัน สำหรับตนเอง แต่ การทำมาหากินนี้ หากว่าเรา รู้จักพอประมาณ ในสิ่งที่มี ไม่เอา มาเป็นเรื่องใหญ่ให้กับเรา เราก็จะอยู่ อย่างมีความสุขได้ แต่หากว่าเรานี้ มองเห็น เรื่องของการทำมาหากินนั้น เป็นเรื่องใหญ่ สำหรับเรา จนมองข้าม ความผิดความถูกไป ก็จะเหมือนนกน้อย ตัวนี้แหละลูก มีนกตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในป่า ที่อุดมสมบูรณ์ ในแต่ละวัน ก็จะมีตัวหนอนตัวแมลง ให้มันกินทุกวันทุกวันแต่แล้ววันหนึ่ง มันก็เกิดความอยาก อยากจะกินข้าวสารบ้าง ข้าวเปลือกบ้าง และกินทีหนึ่ง ก็กินได้จนอิ่ม ไม่ต้องบินไปหาหนอน ตรงนี้ได้ตัวหนึ่ง หาแมลงตัวเล็กๆ ตรงนั้นได้ตัวหนึ่ง ไม่ต้องทำอย่างนั้น เพราะข้าว ของชาวนานั้น สุกได้ที่แล้ว มันจึงได้บินไป กินข้าวของชาวนา ไปทุกวันทุกวันทุกวัน จนแทบจะหมด เพราะมันพาพรรคพวก ไปเยอะแยะมากมาย จนชาวนานั้นเป็นทุกข์ เพราะว่า ข้าวที่ตนได้ปลูกไว้มาตลอดทั้งปี บัดนี้ใกล้จะถึงหน้าเก็บเกี่ยว แต่เม็ดยังไม่เต็ม จึงไม่ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวดี แต่นกน้อยพวกนั้น ก็พากันมากิน ข้าวของชาวนา จนจะหมดอยู่แล้ว ชาวนาก็โกรธ จึงวางตะข่ายดักนก แล้วก็จับนกน้อยได้ จึงนำไปทำเป็นอาหารกินเสีย การที่เรานั้น เห็นแก่กิน เห็นแก่ความสุขความสบาย จนลืมไปว่าการกินของเรานั้น จะส่งผลเสีย มาให้กับตนเองได้เยอะแยะมากมาย และบางครั้ง ก็สามารถ ส่งผลถึงชีวิตของเราด้วย การที่เรา เห็นแก่เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ อยากกินอย่างเจ้าอย่างราชา กินให้อิ่มๆ มีแต่ของดีๆกิน โดยที่เราลืมคำนึงนึกถึง ปัจจัยที่มีอยู่ ว่าเรามีมากหรือมีน้อย นั้นก็ย่อมส่งผลให้เรานั้น ต้องเป็นทุกข์ เพราะนึกขึ้นมา ก็จะกินแต่ของแพงๆ ของดีๆ จนตนนั้น ต้องเหนื่อยต้องลำบาก หาเท่าไหร่ก็ไม่พอกิน หาเท่าไหร่ ก็ไม่พอที่จะมาซื้อของตามใจปากตน เรียกว่า ไม่รู้จักกิน ไม่รู้จักระมัดระวัง ในเหตุของการที่จะทำให้ตนนั้น ต้องเป็นทุกข์ เหมือนนกน้อยตัวนั้น ที่ไม่รู้จักพอในการที่กิน วันนี้ได้กินครั้งหนึ่ง ก็น่าจะพอก่อน ถัดไปอีก10 วัน ค่อยกินใหม่ก็ได้ แต่กินของชาวนา จนข้าวของชาวนาใกล้จะหมด หากเก็บเกี่ยวคงจะได้ไม่เยอะ จนชาวนานั้น เกิดความโกรธจึงได้ วางตะข่ายแล้วก็ถูกกินไปทั้งตัว เราเกิดมาเป็นมนุษย์ หากว่าเรานั้น เห็นแก่ เรื่องกินนั้นเป็นเรื่องใหญ่ ไม่รู้จะพอประมาณในสิ่งที่เป็น นั้นก็ย่อมตกทุกข์อยู่เสมอ คนบางคน หาได้เท่าไหร่ ทำได้เท่าไหร่ ก็ไม่พอ ในเรื่องที่จะนำมากิน เพราะตนไม่รู้จัก ประมาณในการกินของตน ให้ตนนั้น ไม่พบความลำบากลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่คนเรานี้ รู้จักกิน รู้จักใช้ ระมัดระวัง รู้ตัวตน ว่าเรามีแค่นี้เราก็กินแค่นี้ไม่จำเป็น ต้องเอาเรื่องกินนั้นเป็นเรื่องใหญ่จนทำให้เราดิ้นรนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมาจนท้ายที่สุดก็ทำให้เรานั้น ต้องตกระกำลำบากบางคน ก็เป็นทุกข์เพราะติดหนี้ติดสิน ที่ยืมเขามากินมาใช้ บางคน ก็ต้องไปติดคุกติดตารางเพราะเรานั้นไปแสวงหาในทางที่ผิด ปรารถนาจะได้มากินมาใช้จ่ายเกินกว่าความพอดีจึงสร้างความเดือดร้อน ให้แก่ตนเองในภายหลัง ลูกทั้งหลายจงอยู่อย่างสงบเพราะชีวิตที่สงบนั้น ย่อมเป็นสุขอย่างแท้จริงเหมือนหากเป็นนกน้อย ก็บินไปวันนี้หาได้เท่าไหร่ก็กินเท่านั้น เลือกที่จะไม่ไปในที่ที่อันตรายชีวิตของเราก็จะดำรงอยู่ และเป็นอยู่จนสิ้นอายุขัยและจะไม่เป็นทุกข์หากว่าเราไม่ได้สิ่งที่ดี มากเกินกว่ากำลังของเราเราก็จะพอใจในสิ่งที่เรามี เราเป็นอยู่ และก็จะมี ชีวิตที่มีความสุขได้ โดยที่เรานี้ ไม่จำเป็น ที่จะต้องละเมิด ในสิ่งใดๆการรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ การรู้จักพอใจ ในสิ่งที่ตนนั้นเป็นอยู่ ย่อมเป็นสิ่งที่ดี สำหรับตนเสมอ วันนี้หากว่าเรา รู้สึกว่าขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง เรานั้นย่อมเป็นทุกข์กับสิ่งที่ขาดหายไป แต่หากว่าเรารู้สึกว่า มันไม่ได้ขาดอะไรไป เพราะเรานั้น มี และเรานั้น ได้เห็นสิ่งที่มีนั้น มีค่าสำหรับเราแล้ว เราก็จะเป็นสุข และเรา ก็จะพอใจในสิ่งนั้น โดยที่ไม่ต้องไปสร้างเหตุของทุกข์ให้กับตนเอง ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน ไม่ต้องไปทำอะไร ที่มันเกินตัว ของเรา ที่จะนำพาให้เรานั้น ตกไปสู่ ความทุกข์ในที่สุดลูกทั้งหลาย การเกิดมาเป็นมนุษย์นี้ เราเกิดมาเพื่อ ทดสอบคุณงามความดีของเรา เมื่อเรามีความดีแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง ย่อมจะมีบังเกิดแก่เรา แต่หากว่าเรานี้ ยังบกพร่องในข้อใดข้อหนึ่ง ส่วนใดส่วนหนึ่ง นั้นย่อมแน่นอนว่า ยังไม่มีสิ่งที่จะบังเกิดแก่เราได้ จงกระทำตนนั้นให้ดีเถิด เมื่อเรามีดี ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะมาหาเราเอง เหมือนแม้กระทั่งตัวเราเอง ถ้าเรารู้ว่าที่ไหนดี อะไรคือสิ่งที่ดี เราก็จะวิ่งวุ่น เพื่อตามหาสิ่งนั้น ที่นั่นมีของดีหรือ ที่นี่มีของดีหรือ เราก็จะวิ่งไป แล้วก็ตามหามัน โดยที่มันไม่ได้มาตามหาเราเลย ฉะนั้นเราจงทำตนเองให้ดีเสียก่อน ไม่ว่าจะเป็นข้าวของทรัพย์สินเงินทอง บริวารข้าวปลาอาหารสรรพสิ่งทั้งหลาย ก็จะวิ่งมาตามเราเช่นเดียวกัน ขอเพียงแต่ ให้เรานี้มีสิ่งที่ดีอย่างแท้จริง เท่านั้นก็พอ ลูกทั้งหลาย ทุกครั้งที่ลูกคิดว่า ยังขาดสิ่งนั้นสิ่งนู้นสิ่งนี้ในตัวของลูก ลูกยังไม่มียังไม่ได้ จงละความคิดนั้นเสีย และจงพิจารณาว่า เรายังขาดอะไรที่ไม่ดีอยู่หรือเปล่า ความดีของเราในตัวนี้ ยังเหลืออะไรอยู่บ้าง ที่ควรจะสร้าง ควรจะทำให้มันครบขึ้นมา ให้มันดีอย่างแท้จริงขึ้นมา จงกระทำเช่นนั้น และคิดเช่นนั้นกันเถิด เพราะมันย่อมดีกว่าการที่เราจะไปมองสิ่งที่ขาดหาย ที่เป็นสิ่งของภายนอก เมื่อเรากระทำให้เรานั้น ดีแล้ว ดีอีกจนตัวของเรานี้มีแต่สิ่งที่ดี ไม่ว่าไม่ปรารถนาสิ่งใดเมื่อถึงเวลาก็จะได้มา ไม่ว่าจะปรารถนาสิ่งใด เมื่อถึงเวลาก็จะได้มาจงกระทำตัวของตนเองนั้นให้ดีที่สุดเถิดเมื่อครั้งสมัยที่เรา ยังไม่ตรัสรู้ และเมื่อครั้งที่เราตรัสรู้แล้ว เราเป็นผู้ไม่ปรารถนาสิ่งใดเป็นผู้ไม่ต้องการสิ่งใดแต่การกระทำที่ตรัสรู้แล้วนั้นเป็นความดี และเป็นสิ่งที่ดี มีดีอยู่ในตัว ไม่ว่าสิ่งใด ก็อุบัติขึ้น มีขึ้นแก่เรา ไม่ว่าจะปรารถนามันหรือไม่ปรารถนามันมันก็จะมีขึ้นมา ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับว่า เรานั้นจะหลงอยู่กับมันหรือเปล่าแต่ถ้าเปรียบเสมือนจิตของเรานั้น ในวันที่ตรัสรู้แล้ว ย่อมไม่ปรารถนาสิ่งใดทั้งหมดแต่สิ่งที่เมื่อไม่ปรารถนาแล้วนั้นมักจะมีสิ่งต่างๆมาประเคน ถวายให้ แม้วันนี้เราไม่เคยปรารถนาคำชื่นชมจากใครไม่ปรารถนา ให้ใครนั้น ต้องมากราบมาไหว้ มายกย่องสรรเสริญบูชา ใครจะทำก็ได้สุดแล้วแต่เขาใครไม่ทำก็ได้สุดแล้วแต่เขาความปรารถนาของเรานั้นไม่มีแต่ ก็ยังมี ลูกๆทั้งหลายทุกคนที่มีความตั้งใจดี นอบน้อมบูชาต่อพระพุทธเจ้า เยอะแยะมากมายและไม่ว่า เราจะอยู่ในที่ไหนๆก็จะมีแต่คนปรารถนา ที่จะให้สิ่งนั้นสิ่งนี้ เยอะแยะมากมายจนเรานั้น แทบจะ รับไม่ไหว ในสิ่งทั้งหลาย ที่ได้มานั้น และก็เช่นเดียวกัน หากว่า พระพุทธเจ้า เดินไปที่ไหน ก็คงจะมีแต่คน อยากจะถวายของอันนู้นอันนี้ เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นในสมัยก่อน หรือในสมัยนี้ หากรู้ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จที่ไหน ก็คงจะมีแต่ คนไปเฝ้ารอเฝ้าคอย และประคับประคอง ถวายสิ่งต่างๆให้ หากรู้ว่าที่ไหน มีองค์พระอรหันต์องค์หนึ่ง ที่กำลัง จะเดินผ่านไปในทางนั้น หรืออยู่ในทิศนั้นที่นั่นทุกคนก็คงจะแห่กันไปและพร้อมที่จะถวายสรรพสิ่งให้ ไม่ว่าท่านเขานั้น จะต้องการหรือไม่ต้องการก็คงจะไปถวายให้ฉะนั้นลูกทั้งหลาย สิ่งที่เรานั้น ได้มีอยู่ ได้เป็นอยู่ ได้กระทำอยู่ในตัวเอง คือการที่เรา จะต้องกระทำเรานั้น ให้ดีอย่างถ่องแท้เสียก่อน เมื่อเราดีแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็จะเดินทางมาหาเราเองฉะนั้นการที่เราจะทำตนเองให้ดีได้ก็คือสร้างตนเองให้ดีอย่างแท้จริงไม่ปรารถนาสิ่งใดไม่มีความต้องการอะไรอีกแล้วจะทำอะไรไม่ทำอะไรแล้วแต่เหตุปัจจัยเมื่อเราเกิดการปล่อยวางเสียแล้วทุกอย่างก็จะอุบัติขึ้นมาตามเหตุตามสมควรของมันและไม่ว่าจะมีหรือไม่มี เราก็จะไม่เป็นสุขเป็นทุกข์กับมัน เราก็จะเป็นผู้ที่มีชีวิตอย่างมีความสุขได้ลูกทั้งหลายการเกิดมาบนโลกมนุษย์นี้ เกิดมาเพียงแค่ ให้ตนนั้น ได้พิสูจน์ตัวเอง ได้สอบบารมีในจิตของตนเท่านั้น หากตนเป็นผู้ที่สอบผ่านแล้วทุกอย่างย่อมจะมีขึ้นมา โดยที่ไม่ได้ปรารถนา ของดีอยู่ที่ไหน ทุกอย่างย่อมจะไหลไปจงทำตนให้ดีเถิดไม่ว่าจะอะไรก็จะไหลมา และเมื่อมันไหลมาแล้ว เราจะได้ไม่หลงอยู่กับมัน ไม่จมอยู่กับมันไม่เป็นสุขเป็นทุกข์และถูกมันครอบงำเอาไว้เสีย ลูกทั้งหลายจงกระทำตนเช่นนี้เถิดอย่ามัวแต่วิ่งวุ่นตามหา หากิน ในสิ่งที่ดีๆตามหาสิ่งต่างๆจนเกินกำลังของตน และทำให้ตนนั้นจมอยู่กับความทุกข์เลยจงสร้างความดีให้ก่อเกิดในตน ดีแล้วก็ให้ดีจริงๆก่อนทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นกับตัวของเราเอง โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งตามหา ในที่ไหนๆจงกระทำเช่นนี้เถิดสาธุ